สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มด้วยเมนูง่ายๆนะคะ ตอนนี้เบียร์ก็ก่อไฟไว้แล้วนะคะ ได้ทำการก่อไฟจากเครื่องปั้นดินเผานะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูแรกๆ เมนูง่ายๆกันเลยนะคะ นั่นคือไข่เจียวนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะนะคะทำการตั้งกระทะนะ ใส่น้ำมันนะคะ นี่เราก็เอาน้ำ ใส่ โอ้ยเดี๋ยวเราจะกลับไข่นะคะ ข้างล่างสีสวยมาก โอ้ยโอ้ย พริกอ้ายสวยมากเลยค่ะทุกคน ข้างล่าง เย่เย่ทอดไข่กินได้นะคะทุกคน <laughs> จากเตามินินะคะ <coughs> มันก็จะดูอมๆน้ำมันหน่อยนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะดูอมๆน้ำมันหน่อยนะ เป็นเพราะว่าเบียร์ใส่น้ำมันเยอะเกินไป เพราะว่าเบียร์กลัวไหม้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ไข่กระทะของเรา ก็ ก็หน้าตาน่าทานอยู่นะคะ เดี๋ยวตักใส่จาน นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ น่าทานเชียวค่ะ ไข่ ดูค่ะ โอ้ ดูเนื้อไข่สิคะ เหมือนข้าวเหนียวสังขยาเลยนะคะ โอ้ ถ้าใส่น้ำตาลนี่ใช่เลยนะ ใส่น้ำตาลคนไปด้วยดิ อืม ออกมารสชาตินุ่ม อร่อยเลยค่ะ เราจะใส่ทอดมันลงไปนะ ปั้นเป็น แพรเล็กๆบางๆเนาะ จะได้สุกง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พิตตี้ก็กินทอดมันที่เบียร์ทอดนะคะ เบียร์ทอดมันของเบียร์เป็นทอดมันหมูนะ แล้วเบียร์ทำแบบไม่เผ็ดนะคะ พิตตี้สามารถกินได้นะคะ นี่ค่ะ มีถั่วด้วยนะคะ <laughs> ดูพิตตี้สิ มีพริกด้วยนะ ดูสิ เออ การ การเล่นขายของของเบียร์ในครั้งนี้ก็เป็นขายของกินได้ ดูสิ พิตตี้กินน่ะ ทอดมันที่เบียร์ทำนะคะ เออ ขายของ ขายของกินได้นะคะ นี่ ตอนนี้เบียร์ก็เอาขึ้นมาแล้วสองอันนะ พิตตี้กินไปแล้วนะคะ สามอันที่ผ่านมา แล้วนี้เบียร์จะทอดแพใหญ่เลยนะคะ หนึ่งกำมือเท่ากับแพใหญ่ๆที่เราทอดในกระทะแพใหญ่เลยนะคะ ว้าวสรุปทอดมันที่ทอดไม่ได้เก็บไว้แล้วค่ะ เพราะว่าพิตตี้ก็กินไปด้วยเนาะ ทอดไปกินไปเนาะ แล้วพิตตี้ติดใจอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ติดใจทอดมันหมู beer benja นะ สูตรทำเองนะคะ นี่ถั่ว อืม พิตตี้กินเผ็ดได้อ่ะ เออ แต่เบียร์ใส่พริกหน่อยเดียวเนาะ ถ้าใครดูจากคลิปที่แล้ว ไม่รู้ว่าคลิปนั้นเบียร์จะลงตอนไหนนะ อืม ร้อนอยู่พิตตี้กินนะ เหมือนขายของเล่นสองคนกับพิตตี้เนาะ เล่นขายของกับพิตตี้ กินใหญ่เลยนะคะพิตตี้ ทั้งที่ก็กินเขากินอาหารเขามาแล้วเนาะ เดี๋ยวระหว่างนี้เบียร์ก็กลับ ไอเตานี้นะคะ ถ้าอยู่หน้าพัดลมอ่ะ โอ้โหเขาแรงดีมากเลย เหมือนกับ พัดลมช่วยคือไฟให้ลุกขึ้นนะ คลิปนี้ beer benja ก็คงก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้นะคะ รู้สึกว่าข้างบ้านจะเปิดเพลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปช่อง beer benja นะคะ คลิปนี้ beer benja ก็ขอลาไปแต่เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ พิตตี้หมาเน่าแล้วก็ถังเงินนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามนะคะ กดกำลังกดกระดิ่งที่เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ beer benja ด้วยค่ะ ขอบคุณงามๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่ตี้บ๊ายบายพี่บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายดิ นี่ค่ะ สามารถทำได้ ทอดได้นะคะ โอ้ทอดได้อะไรได้เลย เดี๋ยว อี พี หน้าจะทำอะไร เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ทอดมันหมูของเราก็สุกแล้วค่ะ ขนาดแผ่นใหญ่ก็ยังสุกนะคะ แผ่นสุดท้ายค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ทอดไปกินไปค่ะ โอเคนะคะ ทอดไปกินไปค่ะ